ค่ะสวัสดีค่ะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดู ผักที่มีสารพิษสะสมนะคะ ว่าเป็นหน้าตายังไงนะคะบางคนบอกว่าเป็นยอดเบียร์นะคะแต่ยอดเบียร์เนี่ยก็คลิปที่แล้วพาไปเก็บนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะก็ อย่าอย่างงงกันนะคะอย่าสับสนนะคะ ใครที่ว่ากินผักนะคะที่ว่า จะไปเก็บผักเราต้อง ศึกษาให้ดีนะคะว่ากินได้ หรือว่ากินไม่ได้นะคะ ผักที่มีพิษสะสมก็อย่างเช่นถ้าเกิดใครกินไปแล้วนะคะก็สามารถแท้งได้นะคะ เพราะว่าพินได้ยินข่าวมามีโพสต์คนไทยนะคะในเยอรมันนะคะท้องห้าเดือนนะคะ แล้วเห็นว่าเป็นเหมือนผักตำลึงแบบนี้ค่ะก็ไปเก็บกินนะคะคนท้องอยากกินผักตำลึง เห็นคนไทยไปเก็บก็เลยจะไปเก็บกับเขาบ้างพอกินมาแล้วนะคะ ก็เกือบจะแท้งเลยนะคะ แต่โชคดีนะคะก็ รอดมาได้นะคะ ผักชนิดนี้นะคะก็ จะเริ่มออกใบนะคะพามาเก็บช้าเกินไปนะปกติเขาก็จะเหมือน ถ้าเกิดดู ถ้าเกิดดูดีๆนะคะ ดูไม่ดีนะคะก็จะเหมือนยอดยอดเบียร์เลยนะที่เขาเอามาทำเบียร์นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มแตกใบแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าผัก เป็นหน้าฤดูร้อนนะคะ ใครที่ชอบกิน ชอบหากินตามป่าก็ศึกษาให้ดีนะคะ เห็นว่าเหมือนผักไทยก็จะเก็บมากินเลยก็ไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ลมแรงมากนะคะ อากาศก็ แดดออกบ้างแต่ก็เย็นค่ะ ก็ต้องสังเกตให้ดีนะคะ ใครที่ชอบเก็บผักป่านะคะ ผักยอดเบียร์นะคะเป็นแบบไหนนะคะก็ตามไปชมคลิปที่แล้วได้นะ ได้ทำไว้แล้วนะจ๊ะใครที่อยากจะเก็บกินนะคะ ก็ไปเก็บกินได้ค่ะจะเกิดในช่วงประมาณ เมษาพฤษภานี่ค่ะ ในส่วนของผักยอดเบียร์ของเขาก็จะมีสามแฉกนะคะ แต่ผักแต่ผักชนิดนี้ แตกยอดแค่ใบเดียวนะคะ มีแค่ใบเดียวสังเกตได้นะคะ สังเกตใบได้ ค่ะเดี๋ยวเอาผักยอดเบียร์มาให้ชมอีกรอบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักสะเดานะคะ ก็ถ้าเกิดใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดี